สวัสดีครับผมเทมนะ วันนี้เราก็อยู่กับ map Titan Warfare อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว Titan Warhammer หรือ ไททันค้อนสงครามนะครับ Titan Warhammer เนี่ยใช้เลเวลในการปลดล็อก 35 ขึ้นไปนะครับ ส่วนเงินก็ 16,000เนาะในการซื้อ ส่วนแต้มในการเล่นเนี่ยก็ 1,500 ปกตินะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ